สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางช่อง YouTube DLPW TAK News เริ่มต้นด้วยข่าวแรก สสคตาก ประชุมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม
ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นางสาวอำไพศรีเริงร่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมสำนักงานครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยสิบสาม เพื่อสรุปผลการดำเนินงานและติดตามผลการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย พร้อมมอบนโยบายแนวทางการทำงาน เพื่อให้การดำเนินงานของสำนักงานให้เป็นไปตามเป้าหมายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ศาลากลางชั้นหนึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดตาก
สสคตาก มอบเกียรติบัตรสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านความปลอดภัย และสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
นางสาวอำไพศรีเรืองล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ดำเนินการมอบเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการและสถานศึกษา ในจังหวัดตากฝั่งตะวันออก ที่เข้าร่วมกิจกรรมของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีสถานประกอบกิจการที่ได้รับรางวัลจำนวนสองแห่งคือ หนึ่ง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนภูมิพล ได้รับรางวัลจำนวนสี่รางวัลคือ หนึ่ง สถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นระดับประเทศปีที่สิบหก สอง คณะกรรมการคปอดีเด่น สาม หน่วยงานความปลอดภัยดีเด่น สี่ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพดีเด่น สอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตาก ได้รับรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นระดับประเทศปีที่หนึ่ง
ที่บอกว่าความปลอดภัยเนี่ยจะเป็นเครื่องมือตัวแรกๆเลย ที่กฟผนำมาใช้เครื่องมือตัวอื่นที่ตามมานะตามมา ห้าห้าสอนนี่น่าจะมาคู่ๆกัน ครับ แต่ในในในการเอ่อเขาเรียกว่า สร้างจิตสำนึกเนี่ยกฟผเนี่ยเป็นเป็นหน่วยงานที่มีเรื่องของ การผลิตเครื่องเครื่องจักรแต่ละอย่างเนี่ยมีราคาแพง ในแง่ของเครื่องจักรนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องคนก็ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่เพราะว่าเราต้องมีการลงทุนนะครับมีการ กว่าจะได้คนมากว่าจะ อบรมกว่าจะ ได้ประสบการณ์ที่ มีความเชี่ยวชาญต้องใช้เวลา แล้วก็ มีการ เหมือนกับว่านอกจากในเรื่องของระเบียบหรือวินัยต่างๆแล้วเนี่ยในการที่ให้พนักงานได้ มีได้ใช้ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ป้องกันอันตรายเนี่ย ทั้งตัวทั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องจักร พวกนี้เนี่ย ดูเหมือนเราเราให้จนเป็นเหมือนว่าเราพูดถึงองค์กรเนี่ยให้พนักงานจนเหมือนกับเป็นความเคยชินเป็นความเป็นว่า ถึงเวลาก็ต้องใส่นะอะไรเงี้ย
กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม รางวัลเกียรติบัตรดีเด่นจำนวน เจ็ด รางวัล โรงเรียนบ้านปากวัง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตาก วิทยาลัยเทคนิคตาก โรงเรียนทุ่งฟ้าวิทยาคม โรงเรียนบ้านห้วยแม่บอน โรงเรียนบ้านแม่สลิด โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ละวานสองแคว รางวัลเกียรติบัตรชมเชยจำนวนหนึ่งรางวัล โรงเรียนชูวิชาราช
สสคตาก เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และผู้ที่เกี่ยวข้องครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวนภัสกร กองเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เกี่ยวข้อง ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายอรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธาน ณ ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่ง อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
สสคตาก ร่วมประชุมหารือ ร่วมกับตัวแทนนายจ้าง ตัวแทนลูกจ้าง และองค์กรเอกชน กรณีข้อขัดแย้งแรงงาน
วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวนภัสกร กองเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวรัชกร พนมวรรณ นิติกรชำนาญการ เจ้าหน้าที่สำนักงาน ผู้แทนลูกจ้าง และผู้แทนฝ่ายนายจ้าง บริษัทแห่งหนึ่ง ประกอบกิจการตัดเย็บเสื้อผ้า ได้ประชุมหารือร่วมกัน กรณีมีข้อขัดแย้ง โดยมีข้อสรุปดังนี้ ข้อ หนึ่ง นายจ้างได้ดำเนินการจ่ายเงินค่าจ้างค้างจ่าย ในงวดวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่ลูกจ้างกับพวกรวม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ข้อ สอง นายจ้างมีความประสงค์รับลูกจ้างจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน กลับเข้าทำงาน ทั้งนี้ให้แจ้งผลภายในวันที่ ห้า ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สาม ตัวแทนนายจ้างและตัวแทนลูกจ้าง ตกลงร่วมกันดำเนินการตรวจสอบค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ กรณีขออนุญาตทำงานสำหรับแรงงานต่างด้าว และกรณีการเรียกเก็บเงิน สามเปอร์เซ็นต์ ของลูกจ้าง ณ สถานที่ทำงานของลูกจ้าง โดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สสคตากมอบเกียรติบัตรสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และมอบใบรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวพนุมาตร เพชรกำแหง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ ดำเนินการมอบเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน แปด แห่ง ดังนี้ พร้อมทั้งมอบใบรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ให้แก่สถานประกอบกิจการจำนวน หก แห่ง ดังนี้
วันที่เราได้มอบได้รับมอบมานะครับก็เป็นถือว่าเป็น ความสำเร็จของ บริษัทเรานะครับก็ขอเชิญชวน องค์กรหน่วยงานอื่นๆนะครับที่อยากจะเข้าร่วม นะครับกับ โครงการพัฒนาสถานประกอบการดีเด่นนะครับก็ขอเชิญเข้าร่วมเหมือนอย่างที่เราเข้าร่วมมา
ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ผ่านช่องทาง YouTube DLPW TAK News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญในรอบสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ